งบน้อยนะครับแต่อยากมีรถใช้นะครับผมต้องคันนี้นะครับ Mazda 3นะครับผมปี 2005 นะครับผมเป็น 4 ประตูนะครับเอาไปราคานี้นะครับผม 79,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ แม็กนะครับเลนโซ่นะครับผมสีนะครับผมอยากสวยทำใหม่นะครับผมมีด่างๆนะครับผมแต่บอดี้เดิมสวยทั้งคันนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะครับ ปลายท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวดูภายในว่าเป็นไงบ้างนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหน้าครับผม ระบบกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมคอนโซลหน้าสวยนะครับผมมีจอ Android ครับลูกค้าเพิ่งติดมาหยกๆนะครับผมเบาะคู่หน้าสวยนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม ไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 160,000นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องว่าเป็นไงบ้างนะครับผม เครื่องดีนะครับผมเอาไปใช้งานได้ยาวๆกันสบายๆนะครับผมกับเจ้า Mazda นะครับผม นะครับเอาราคานี้นะครับผม 79,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามผมได้เลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ